เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มยืนกินของบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้กำลังฮิตเชียวค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับปูเป้แม่บ้าน UK อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูที่กำลังฮิตกันนะคะ ที่เป็นกระแสโด่งดังจากน้องลิซ่าค่ะ ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มยืนกินสูตรบุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนี่เลยค่ะ ก็จะเจียวหอมแดงนะคะ นี่นะคะ แม่บ้าน UK ปูเป้เอาหอมแดงมาปอกเรียบร้อยแล้วก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ อุ้ยยังไม่ร้อน เดี๋ยวขอรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลงเจียวค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เอากระเทียมลง เอ้ย เอาหอมแดงลงเจียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเจียวไปเรื่อยๆให้เขาเหลืองสวยนะคะ ค่ะ ตอนนี้หอมเจียวเราก็เจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเจียวมากเจียวน้อยก็แล้วแต่นะคะ ค่ะ พอเจียวเสร็จแล้ว เราก็จะเติมพริกป่นลงไปค่ะ พริกป่นนี้ตามชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะผัดเขาให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้อย่าลืมปิดเตานะคะ ให้ปิดเตาหรือว่าให้ลดไฟอ่อนที่สุดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือเราจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ ถ้าน้ำตาลปี๊บก็จะได้ความหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ หรือไม่คนก็ได้ค่ะ ปล่อยเขาให้น้ำตาลละลายเอง แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มทีหลังได้นะคะ จากนั้นก็เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ นี้เราใช้แบบขวดนะคะ ใส่2ทัพพีค่ะ หรือตามชอบนะคะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ ทีนี้เราก็จะคนทุกอย่างนะคะ ให้เขาละลายค่ะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ ทีนี้เราจะเปิดไฟขึ้นค่ะ ไฟไม่แรงมากนะคะ ไฟกลางๆค่ะทีนี้ พอทุกอย่างละลายหมดแล้วนะคะ เข้ากันดีทีนี้ เราก็ จะมาเติมน้ำแป้งนะคะ ที่เป็นแป้งมันค่ะ หรือว่าจะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมใส่ทีละนิดนะคะ เพื่อจะได้ดูความข้นค่ะ ถ้าเราใส่ทีเดียวเลย มันจะข้นเกินไปแล้วเราจะต้องได้มาแก้นะคะ ให้เราก็ทยอยใส่อย่างนี้ค่ะ ดูว่า ความเหนียวเราได้พอหรือยังนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วก็โอเคเลยค่ะ ต้องให้น้ำเดือดนะคะ ช่วงที่ใส่แป้งลงไป เพราะไม่งั้นแป้งมันจะจับเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ต้องละลายแป้ง ให้ได้ก่อนค่ะ นี่นะคะ คิดว่าน่าจะได้แล้วค่ะ ค่ะ อีกนิดนึงเนาะ เราชอบข้นๆ โอเคค่ะ คิดว่าได้ที่แล้ว ค่ะ พอได้ที่แล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ เพราะว่ากระทะเราร้อนอยู่แล้วนะคะ ระวังเขาติดก้นนะคะ ต้องคนเขาด้วยค่ะ ถ้าเขาข้นเกินไป แต่ถ้าเผลอใส่แป้งเยอะ แล้วก็มันข้นไปก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอดีแล้วค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะ สูตรน้ำจิ้มยืนกินของบุรีรัมย์นะคะ ตามกระแสน้องลิซ่าเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะทำไม่ยากเลยค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ ทำเสร็จแล้วเวลาเราชิมรสนะคะ ให้ออกเป็นรสเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆนะคะ จะอร่อยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มยืนกินของบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้กำลังฮิตเชียวค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ พอเราได้น้ำจิ้มแล้วเราก็ซื้อลูกชิ้นมาก็ย่างลูกชิ้น หรือว่าทอดเหมือนที่บุรีรัมย์นะคะ ก็อร่อยเลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สีสัน ของน้ำจิ้มเข้มข้นมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นแล้วเราจะเก็บใส่ขวดไว้ค่ะ เวลาจะทานเราก็เอาออกมาทานได้เลยค่ะ